ทุกท่านนะฮะวันนี้มีข่าวดีข่าวด่วนนะฮะเกี่ยวกับเรื่องมิจฉาชีพมาฝากนะครับสำนักงานทนายคลายทุกได้รับได้รับได,ได้ทำเกินทำาก,การว่าความให้กับ f อีทนายคลายทุกกรณีที่ใช้บัตรธนาคารแห่งหนึ่งนะครับแล้วก็นะครับแล้วกม็มีเป็นบัตรเครดิตนะ,ะนะครับเป็นเครดิตใช้บัตรเครดิตแล้วก็มีบัญชีเงินฝากปรากฏว่านะมีมิจฉาชีพเนี่ยได้ส่งลิงก์มานะครับส่งลิงกมาแล้วก็ทาง ผู้ใช้บัตรแล้วก็ลูกค้างธนาคารได้กดลิงก์เข้าไปกลายเป็นลิงก์มิจฉาชีพนะครับแล้วก็ทําให้สูญเสียเงินไปประมาณ489,000แ่าบาทนะครับนะก็เงินหายออกจากบัญชีธนาคารก็ไม่รับผิดชอบนะบัตรเครดิตบริษัทบัตรเครดิตก็ไม่รับผิดชอบก็ปรากฏ f อฟซธนาคารทุกก็เลยมามอบหมายธนาคารทุกเป็นโจทฟ้องนะธนาคารแล้วก็บริษัทบัตรเครดิตนะครับที่ศาลแพ่่กรุงเทพใต้ปรากฏ นะครับวันนี้เมื่อเวลา9.0 0นศนสารแพ่งเทีบได้ได้พิาพากษาให้ธนาคารและบริษัทบัตรเครดิตต้องร่วมรับผิดกับมิจฉาชีพด้วยนะครับก็คือต้องมีส่วนประมาทนะก็คือรับผิดกึ่งหนึ่งของเงินที่หายไปจากบัญชีนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่ข่าวดีนะสอดคล้องกับคำพิภากษาข,ของสาลนิกาที่6 2 3 3งทับ2องหเพราะนั้นพี่น้องประชาชนคนใดนะครับที่กดลิงก์เข้าไปโดนมิจฉาชีพหลอกดูดเงินไปนั้นสามารถฟ้องร้องได้ครับวันนี้นะครับ ที่สารแพ่งกรุงเทพใต้ได้ตัดสินมาแล้วนะครับใครต้องการสอบถามเกี่ยวกับเรื่องอฟ้องร้องดําเนินคดีกับมิจฉาชีพฟ้องสถาบันการเงินนั้นก็สอบถามมาได้ที่ทนายคลายทุกนะครับเห็นว่าดีมีประโยชน์กดไลค์กดแชร์ด้วยครับขอบคุณครับจุกรูจุกกรู